สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผ่นบลูเรย์นะครับผมการ์ตูนเรื่อง Finding Dory นะครับผม ก็เป็นการ์ตูนของค่ายดิสนีย์นะครับผม ผมซื้อมาในราคา 150 บาทนะครับผมซื้อมาจาก Media Play นะครับผม ก็เขาเอามาจัดช่วงเวลาโปรโมชั่นนะครับผมลดราคา flash sale ให้ระยะเวลาแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ถ้าหลังจาก 4 ชั่วโมงนี้ผ่านจาก 4 ชั่วโมงนี้ไปแล้วก็จะรับเป็นราคาเต็มนะครับผมก็อยู่ที่ 250 บาทครับถ้าราคาเต็ม ก็ใครอยากจะ เก็บสะสมหนังแผ่นบลูเรย์ การ์ตูนหรือหนังนะครับก็ลองไป หาดูใน Media Play ได้นะครับผมว่ามีเรื่องที่ ทุกท่านชอบหรือเปล่านะครับผมก็ลองไปหาดูได้นะครับผมนะผมก็เดี๋ยวผมแกะซีลออกก่อนนะครับจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง ข้างใน แป๊บนึง นี่ครับ ก็ตัว Blu-ray นะครับผมเป็นกล่องแบบ steelbook นะครับผมหรือว่าที่ใครๆเรียกก็กล่องเหล็กนะครับผมลวดลายก็ประมาณนี้เลย นะครับสวยงามมาก นะครับ ด้านข้างกล่องอันนี้จะมีกล่องอันนี้มีกระดาษสวมอีกทีนึงนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับผม ด้านหลัง ก็จะมีโบนัส อะไรตามนี้เลยนะครับผม ครับแล้วก็รายละเอียดทางด้านภาษาก็มีภาคภาษาอังกฤษ 7.1 DTS HDMA นะครับผมแล้วก็ภาษาไทย 5.1 Dolby Digital นะครับผมแล้วก็ภาษาเกาหลี 5.1 Dolby Digital นะครับผมแล้วก็ภาษาแมนดารินนะครับผม PRC 5.1 Dolby Digital นะครับผมแล้วก็ภาษาโปรตุเกสนะครับผม 5.1 Dolby Digital นะครับผม ซับไตเติลก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมมีซับภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาเกาหลี แล้วก็ภาษาโปรตุเกสนะครับผมแล้วก็ภาษาจีนนะครับผมก็ ด้านประมาณนี้นะครับผม ตัวกระดาษสวมก็เป็นกระดาษแข็งนะครับผมลวดลายตรงนี้จะเป็นแบบด้านๆนะครับผมพื้นหลังจะเป็นด้านๆส่วนตัวนูนมันจะเป็นแบบเงาๆนะครับวิบวับวิบวับอย่างนี้เลย สวยงามนะครับผมใครสายเก็บก็ลองไปหาดูในเฟซ Media Play นะครับผม ประมาณนี้นะกล่อง ตรงนี้ก็ นี่เลย เดี๋ยวลองดูในกล่องนะครับลวดลายสวยไหม สวยงามอยู่นะครับเนี่ยใครชอบเก็บสะสมก็ลองไปหาซื้อได้นะครับผม ด้านข้าง ด้านหลังนะครับผม สวยงามอยู่นะครับเนี่ย มาดูข้างในบ้างดีกว่าว่ามีกี่แผ่นนะครับผมอ๋อมี2แผ่นด้วยโอ้โห ตัวหนึ่งน่าจะเป็นแผ่นหนังกับแผ่น หนึ่งจะเป็นโบนัสน่าจะนะครับผมลวดลายก็ประมาณนี้นะครับผม ดูแผ่นหนึ่ง อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวโบนัสแผ่นโบนัสหน้าตาก็จะ ลวดลายแผ่นก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงขอ นี่ อันนี้จะเป็นแผ่นหนัง เนี่ย ประมาณนี้นะครับผมส่วนลวดลายด้านในกล่องก็ สวยงามอยู่นะครับผม ถ้าภาพมันมืดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ